ตั้งแต่นครโมเดลเลือกตั้งนายกอบจนครศรีธรรมราชแล้วก็ภาพของนายกกนกพรเดชเดโชมีภาพประชาธิปัตย์ติดอยู่ค่อนข้างชัดคนที่เขาไม่พอใจประชาธิปัตย์วันที่เข้าไปร่วมรัฐบาลกับคุณทักษิณเขาก็แสดงความรู้สึกผ่านผลการเลือกตั้งมาก็เลยทำให้คุณกนกพรเลยแพ้เพราะรอบนี้เนี่ยมันเป็นการหาเสียงกันแบบ ถล่มกันด้วยสื่อโซเชียล
การเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นโดยเฉพาะเนี่ยอบจที่กำลังจะมีขึ้นเนี่ยค่ะในส่วนของพื้นที่ภาคใต้เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์กับแบบที่ไม่ได้ลงในนามพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ที่เหมือนมีสีน้ำเงินอยู่ข้างหลังเนี่ยคุณเทพไทยมองยังไงคะ
คือในวันนี้เราเห็นได้ชัดว่าตั้งแต่นครโมเดลเลือกตั้งนายกอบจนครศรีธรรมราช แล้วก็ภาพของนายกกนกพรเดชเดโชแม่ของคุณชัยชนะเดชเดโช มีภาพประชาธิปัตย์ติดอยู่ค่อนข้างชัด
อืม
คนที่เขาไม่พอใจประชาธิปัตย์วันที่เข้าไปร่วมรัฐบาลกับคุณทักษิณ
อืม อืม
เขาก็แสดงความรู้สึกผ่านผลการเลือกตั้งมาด้วยไม่มากก็น้อย ก็เลยทำให้ คุณกนกพรเลยแพ้
อืม
คุณวารินชินวงศ์ไป พอเกิดสภาพแบบนี้ปั๊บนครโมเดลมันก็ลุกลามไปยังพื้นที่ต่างๆในภาคใต้ที่เคยเป็นฐานประชาธิปัตย์ทั้งหมด
อือฮึ
เราก็จะเห็น กรณีของผู้สมัครที่จังหวัดสงขลา ซึ่งภายใต้การสนับสนุนของบ้านใหญ่สองบ้านก็คือบ้านนิพนธ์บุญญามณีกับบ้านเดชอิศขาวทอง
อืม
แล้วก็มีการโฆษณาว่า คุณสุพิษพิทักษ์ธรรมเนี่ย ลงในนามพรรคประชาธิปัตย์ จนคุณสุพิษเนี่ยต้องมาประกาศนะว่าไม่ได้เกี่ยวประชาธิปัตย์นะไม่ได้เกี่ยวประชาธิปัตย์ไม่เคยเป็นสมาชิกประชาธิปัตย์เพียงแต่รู้จักกับคุณนิพนธ์รู้จักสนิทกับคุณถาวรสนิทกับ คุณนายกชาย
โอ
คื
้
อผิดกับเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยถ้าบอกอยู่ประชาธิปัตย์วิ่งเข้าหาเลยอ่ะเพราะว่าใครลงประชาธิปัตย์มันก็ได้เปรียบไง
ได้อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยนครโมเดลมันก็ลุกลามไปใช่ไหมลุกลามไปทั่ว
อืม
อย่างเช่นที่จังหวัดพัทลุงอย่างเงี้ยที่พัทลุงเนี่ย บ้านใหญ่ธรรมเพชร ก็ถือว่าบ้านใหญ่แล้วนะ เขาก็มีเครือข่ายของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเบ็ดเสร็จ
อืม
คือตั้งแต่นายกอบจ นายกอบตนายกเทศบาลสสคือของเขาหมด
โอ
แล้วก็มีเครือข่ายมี
้
บริษัทรับเหมาทำธุรกิจเบ็ดเสร็จหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยในภาคใต้เนี่ยนอกจากพัทลุง แล้วเนี่ยกระบี่ก็มีบ้านใหญ่ตรังก็บ้านใหญ่คือบ้านใหญ่ค่อนข้างที่จะเยอะในวันนี้นะก็ค่อนข้างจะเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดสภาพว่า คนส่วนหนึ่งที่จะล้มบ้านใหญ่ สามัคคีกันโดยไม่คำนึงว่าไอ้คนที่จะมาล้มเนี่ยสีอะไร
อ๋อ
เราก็เห็นความพร้อมของสีน้ำเงินเนี่ยค่อนข้างมากเพราะที่นครโมเดลเนี่ย
อืม
คุณน้ำเนี่ยมันก็มีสีน้ำเงินเนี่ย ทาบอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ใน พัทลุงนะครับหรือว่าจังหวัดอื่นๆเนี่ยมันก็มีสีน้ำเงินค่อนข้างไปแซมเนี่ยค่อนข้างเยอะ มันเหมือนกับเกิดการสามัคคีกันเพื่อที่จะ
อืม
เล่นงานหรือว่าชิงตำแหน่งคืนจากบ้านใหญ่ เพราะวันนี้เนี่ยบ้านใหญ่ก็รู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาวอยู่นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคใต้แต่ว่าภาคอื่นเนี่ยบ้านใหญ่มันก็ไม่ค่อยกระทบกระเทือนเท่าไหร่
อืม อืม อือฮึ อืม
แต่ว่าภาคใต้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเป็นภาคที่มี เขาเรียกว่ามีความตื่นตัวทางการเมืองสูงมีความเข้าใจทางการเมืองสูงเพราะรอบนี้เนี่ยมันเป็นการหาเสียงกันแบบถล่มกันด้วยสื่อโซเชียล